นิทานก่อนนอนเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับห่าน โดย Apple Suvimon บึงน้ำขนาดใหญ่ในป่ากว้าง มีห่านตัวหนึ่งกำลังเล่นน้ำด้วยความสนุกสนาน โดยหารู้ไม่ว่าภัยอันตรายกำลังจะมาถึง ได้มีเจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง กำลังเฝ้าดูห่านตัวนี้แล้วมันก็ค่อยๆเดินลงไปในน้ำโดยไม่ให้เจ้าห่านรู้ตัวจากนั้นมันก็ว่ายน้ำไปหาเจ้าห่าน เมื่อห่านเห็นสุนัขจิ้งจอกก็ตกใจกลัวว่าเจ้าสุนัขจิ้งจอกจะมาจับมันห่านจึงดำน้ำหนีไป ฝ่ายสุนัขจิ้งจอกเมื่อเห็นว่าเจ้าห่านดำน้ำหนีแล้วไปโผล่อีกแห่งหนึ่งมันจึงรีบว่ายน้ำตามเจ้าห่านไป พร้อมทั้งพูดขู่เจ้าห่านออกไปว่าเจ้าหนีข้าไม่รอดแน่ๆยอมให้ข้าจับโดยดี เมื่อห่านได้ยินดังนั้นจึงพูดขึ้นว่าข้ายอมให้เจ้าจับก็ได้แต่มีข้อแม้ว่าเจ้าจะต้องดำน้ำแข่งกับข้าถ้าเจ้าชนะข้าจะยอมให้เจ้าจับเจ้าสุนัขจิ้งจอกตอบเจ้าห่านว่าตกลงข้ารับคำท้าของเจ้า และแล้วทั้งสุนัขจิ้งจอกและห่านก็เริ่มดำน้ำแต่เมื่อดำน้ำไปได้สักครู่หนึ่งห่านก็ยกหัวขึ้นเหนือน้ำและบินออกไปจากบึงนั้นปล่อยให้เจ้าสุนัขจิ้งจอกดำน้ำอยู่เพียงตัวเดียว เมื่อสุนัขจิ้งจอกยกหัวขึ้นจากน้ำก็เห็นเจ้าห่านบินไปเสียแล้วและได้ยินเสียงเจ้าห่านพูดว่าลาก่อนเจ้าสุนัขจิ้งจอกโง่
Bedtime story about the Fox and the Goose by Apple Suvimon. A large pond in a wide forest, there was a goose playing happily in the water. Not knowing that danger was approaching, there was a fox watching this goose. Then it slowly walked into the water. Without letting the goose know, then he swam towards the goose. When the goose saw the fox, he was frightened. The fox will come and catch it. The goose dived and fled. The fox saw that the goose dived to escape. Then it appeared in another place. So he quickly swam after the goose and threatened the goose by saying, "You definitely can't escape me. Please allow me to catch you." When the goose heard this, he said, "I'll let you take me, but on one condition. You will have to dive and compete with me. If you win, I will let you capture me." The fox answered the goose, "Okay, I accept your challenge." And then the fox and the goose I started diving. But after diving for a moment, the goose raised its head above the water and flew out of the pond. Let the fox diving alone. When the fox lifted its head out of the water, I saw the goose fly away and heard the goose say, "Goodbye, stupid fox."